สี่วันที่ผ่านมาคุณ ไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือไม่เช่น
ไพรินครับคุณผู้ชม ดูแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อว่า
อืม ใช่นะคะ
อ่ะตอนนี้เราวิ่งผ่านวัดอ่างทองแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเราคือวัดอ่างทองนะฮะ
ไม่ได้อยู่ในจังหวัดอ่างทองนะ
อ่า
อ่างทองอยู่ในจังหวัดประจวบ
ก็วิ่งเร็ว จะไปสู้ศึกโอลิมปิกกันในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคมนี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ระวังลื่นไหลตกลงไป
ใช่ระวังตกลงไป
ตอนนี้ถนนลื่นนะคะคุณวิภาดาค่อยๆวิ่งได้เลย
นี่เราเข้ามาสู่เขตอบตเกาะหลักแล้วนะฮะ ในขณะนี้นะ เข้ามาสู่เขตอบตเกาะหลักนะครับ ปานิตา ธนากรเลิศนะครับอายุ
สวัสดีครับ พิธีกรทีมงานนักวิ่งและผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีด้วยเช่นกันครับ
ที่แบบ แคบที่สุด ของประเทศ จังหวัดเนี่ยนะคือแบบว่าโอเคความความยาว
อีกนิดเดียวจะข้ามไปเลยลูก สวัสดีค่ะ จ้า จะไปที่บริหารเจ็ดกิโลนะคะก็จะแบบเยอะๆหน่อยนะคะจะแบบบ้านสถานที่นะคะ ส่วนก็ไม่ใช่นะคะที่ตามของเราเป็นอย่างไรนะคะ
นี่มีคนแนะนำบอกว่าเขาอยากจะเห็น หงส์ยักษ์วัดห้วยลึก
ดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าชาวบ้านก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้เนี่ยมัน วิญญาณวิญญาณของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เสา
อ๋
บางคนเป็นกำนันบางคนเป็นพยาบาลบางคนเป็นตำรวจ
รวมใจสู่ชัยชนะค่ะนักวิ่งของเรานะคะจะวิ่งผลัดธงชาติไทยหนึ่งท่านต่อหนึ่งกิโลเมตรนะคะวิ่งกันไปแบบ